เพียงแต่เราวางจิตออกจากกายนะ จะไว้นะกายเรามีหนึ่ง รูปภายนอกจะเป็นรูปจะเป็นสีก็เป็นกาย เสียงที่มาข้างนอกก็เป็นกาย กลิ่นก็เป็นกาย สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็เป็นกายคือสายลมแสงแดด เก้าอี้เบาะเห็นไหมมันเป็นรูปภายนอก เรียกว่ากายนั่นแหละ มันก็จับคู่กัน ลูกตาเรา ก็จะมีจักขุวิญญาณแฝงอยู่ มันก็จะจับคู่กับกายภายนอกคือรูป รูปที่เป็นสีรูปที่เป็นวัตถุสิ่งของบุคคล หูมันก็มีวิญญาณทางหูแฝงอยู่ เป็นจิตดวงหนึ่ง มันชื่อว่าโสตวิญญาณ มันก็ทำหน้าที่จับคู่กับเสียง วิญญาณทางจมูกก็จับคู่กับกลิ่น กลิ่นก็เป็นรูป เสียงเป็นรูปกลิ่นเป็นรูปรสชาติก็เป็นรูป ลิ้นก็มีชิวหาวิญญาณ ทำงานอยู่ก็มีหน้าที่รับรส กายก็มีกายวิญญาณทำงานอยู่ก็มีหน้าที่รับสัมผัส สิ่งที่มากระทบ มโนจิตเราก็มีความคิดเป็นตัวกระทบ ความคิดมันก็มาจาก รูปห้าที่อยู่ข้างนอกนั่นแหละมาทำให้มโนจิตคิดเป็นรูปในขึ้นมา พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าปรมัตถธรรม บนโลกนี้ บนเอกภพนี้มีแค่สี่อย่าง ปรมัตถะแปลว่าของจริง แปลว่าไม่แปรปรวน แปลว่าไม่เปลี่ยนแปลง ตรงกันข้ามกับ วิปลาสนะตรงกันข้ามกัน วิปลาสมันยังไม่จริงมันยังเปลี่ยนแปลง ส่วนปรมัตถะไม่เปลี่ยนแปลง ดังนั้น เคล็ดวิชาก็คือเพ่งจิตที่เท้าถึกไป ถึกไปเรื่อยๆ พยายามรักษาความรู้ พยายามรักษาจิต อย่าให้มันต้อนรับความคิดเด็ดขาด ความคิดคือมันคิดอยากเห็นอยากรู้อยากเป็นอยากได้เอ๊ะนั่นเอ๊ะนี่อันนี้ความคิด อย่าให้มันก็ไปยุ่งยากกับจิต จิตแท้ๆเขาไม่มีความคิดเขาว่างๆ เขาสว่างสว่างของเขาเหมือนน้ำเขาก็ใสๆของเขาอยู่ดีๆนั่นแหละ แต่เอาสีแดงไปใส่เลยเป็นน้ำสีแดง สีดำก็เป็นน้ำสีดำ ตอนนี้เราจะมากลั่นเอาสีออกนะ เรียกว่ากลั่นจิตกลั่นใจนั่นเอง เราต้องอาศัยความร้อน เหมือนกับเรากลั่นน้ำข้างนอกนั่นแหละ เราก็เอามาต้ม มันเกิดไอน้ำ น้ำตัวจริงมันจะเป็นไอ ลอยขึ้นไปบนอากาศ เราก็เอาแผ่นเย็นไป กั้นเอาไว้ ไปกันไว้ เมื่อไอน้ำร้อนๆไปกระทบแผ่นเย็นมันก็หยดลงมาเป็นหยดน้ำ หยดน้ำตัวนี้แหละคือน้ำจริงเลย น้ำของจริง ใส แต่เอามาเป็นน้ำดื่มไม่ได้ เพราะไม่มีธาตุอาหารแล้ว แต่เข้าไปใช้กับเทคโนโลยีพวกแบตเตอรี่ น้ำกลั่นนั่นนะ เหมือนกันเมื่อใจเราจิตเรากลั่นแล้วมันก็ไม่มีธาตุอาหาร มันก็เหมาะที่จะบรรลุธรรมแหละ เทคโนโลยีชั้นสูงด้านจิตวิญญาณแหละ ดังนั้นการยืน การเดิน การนั่ง การหายใจอานาปนะ มันก็คือการกลั่นการต้ม จิตนั่นแหละ ต้มเอากิเลสออก ดังนั้นให้เราทุกคนตั้งสติ ตรึกระลึกฝ่าเท้าอย่างสม่ำเสมอ บนโลกใบนี้ บนตัวเรานี้โลก ตัวเราก็เป็นโลกใบหนึ่ง เป็นจักรวาลอันหนึ่ง เป็นดาวดวงหนึ่ง กายเรานี้ เป็นจักรวาลนะ เราไม่ต้องไปยุ่งจักรวาลนอกหรอก เรายุ่งจักรวาลในกายเรานี่แหละ ตั้งกายตรงดำรงสติมั่นอยู่ฝ่าเท้าสม่ำเสมอ สังเกตด้วยว่าอย่าเอาวิถีประสาทตาไปเพ่งเท้านะ เอาความรู้สึกตึกเฉยๆ พอมันเกิดอาการวูบวูบวาบวาบ ก็อย่าไปสงสัย ก็อย่าไปเอ๊ะมันอะไร ไม่ต้องเอ๊ะ ยืนมันเล่นๆไปงั้นเนี่ย มันจะเกิดอะไรหรือไม่เกิดอะไรไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราคือน้อมความรู้สึกเอาไว้ที่ฝ่าเท้า เราคือสตินะเรานั่น การทำงานของจิต มันก็มีอยู่สี่อย่างแล้ว มีจิตเหนือสำนึก จิตสำนึกจิตใต้สำนึกเนี่ยประมาณ3อย่างนะ จิตเหนือสำนึกคือมันคิดฟุ้งไปไม่รู้คิดเรื่องอะไร จิตสำนึกคือขณะนี้แหละ เรารู้ว่าฝ่าเท้าอยู่ตรงนี้อันนี้จิตสำนึกจิตปัจจุบัน จิตใต้สำนึกก็คือจิตที่มันบันทึกบุญบันทึกบาปเอาไว้ ยืนตรงมันจะปวดมันจะเมื่อยมันจะทรมานทนไว้นะ เรายืนเหมือนกับ พระพุทธรูปปางยืนน่ะ เหมือนพระอุปคุตยืนเหมือนหลวงพ่อพระรามยืนแบบนั้นน่ะ ยืนอย่างนั้น นี่วิธีการไว้ตรงนี้นะ พูดฤาษีลิงดำไว้ตรงนี้ เดี๋ยว ตอนนี้เราก็ต้องยกออกก่อน ให้เราพยายามภูมิใจในตัวเองว่า กว่าที่เราจะมายืนวันนี้ได้เนี่ยต้องผ่านอะไรมามาก และให้เราอยู่เฉพาะขณะนี้ เมื่อกี้เป็นอดีตหมดแล้ว อนาคตไม่มี มีแต่อดีตตลอดเวลาเลยพวกเรา ยืนปุ๊บมันก็เป็นอดีตไปแล้วนะ อดีตนี่มันติดตามเราเป็นเงาตามตัวนะ ถ้าช่วงไหนที่จิตเราอยู่กับปัจจุบันได้ปุ๊บตอนนั้นจะเกิดร้อนเกิดชาขึ้นทันที ปัจจุบันอารมณ์นั่นแหละเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ พระเจ้าตรัสอุบายธรรมไว้สองส่วน ส่วนที่หนึ่งพระเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกขุ ทั้งหลาย ภิกขุใดปรารภปฏิจจสมุปบาทเนืองๆ ภิกขุนั้นย่อมอยู่ใกล้ประตูนฤพาน การ ปรารภปฏิจจสมุปบาทให้ยก ปฏิปทามรรคมีองค์8เนี่ยพระเจ้าตรัสไว้อย่างนี้นะ ปรารภปฏิจจสมุปบาทคืออะไร ปฏิจจสมุปบาทก็ประกอบด้วยอวิชชาเป็นหัวหน้า มันจะมี12ตัว อวิชชา สังขาร วิญญาณ นามรูปสลายตนะ ผัสสะเวทนา ตัณหาอุปทานภพชาติ ชราพยาธิมรณะ12ตัว มีอวิชชามันก็มีสังขารนะมันก็ไล่ๆไปอย่างเงี้ยอวิชชาใน ตอนที่เราปฏิบัติคืออะไรล่ะก็เราอยากรู้อยากเห็นเนี่ยก็เป็นอวิชชา ห่วงร่างกายก็เป็นอวิชชา สงสัยก็เป็นอวิชชา ปรารภแปลว่าเอาใจใส่ เอาใจใส่แยบคายอยู่ที่ฝ่าเท้า สังเกตว่าฝ่าเท้าเรากระทบกระเบื้องกระเบื้องมันแข็งหรือมันอ่อน มันเย็นหรือมันอุ่น นั่นแหละเรียกว่าปรารภ นึกอย่างนั้นนะ เมื่อเราอยู่ตรงนั้นตรงนั้นความคิดอื่นๆไม่เข้าก็เป็นอันใช้ได้ แปลว่าอวิชชาไม่เกิด ที่เรียกว่ายกปฏิปทามรรคแปดก็คือ ปฏิปทาแปลว่าจิต ตั้งมั่นสม่ำเสมออยู่ในสัมมาทิฏฐิ มรรคข้อที่หนึ่งสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ ความหมายของความเห็นชอบคืออะไรก็คือปัจจุบันอารมณ์นั่นแหละ ปัจจุบันเรายืนเหยียบกระเบื้องไงเราก็ต้องอยู่กับกระเบื้องกับเท้านั่นแหละ แต่ท่านก็บอกเทคนิคอีกอันหนึ่งว่า ต้องมีสติมีสัมปชัญญะ มีอาตาปี มีโยนิโสมีสกติ 5ประการ รวมๆกับสตินั่นแหละ สติคือตึกระลึกฝ่าเท้าสัมปชัญญะรู้ว่าฝ่าเท้ากระทบกระเบื้อง อาตาปีก็เพียรเพ่งไม่ให้จิตเคลื่อนออก โยนิโสมนสิการคือทำใจ แตะอยู่กับฝ่าเท้าอย่างสม่ำเสมอละเอียดละออ ทุกอโนทั้งส้นเท้ากลางฝ่าเท้าปลายนิ้วเท้าสังเกตให้เห็นให้หมดสิกติสังเกต มีระบบที่ท่านพูดเอาไว้ เคล็ดวิชาท่านบอกไว้อย่างนี้ และให้เราเห็นตามความเป็นจริงอันหนึ่งก็เห็นว่าทุกข์ไม่ใช่ของเรา สุขทุกข์ไม่ใช่ของเรานะ กายก็ไม่ใช่ของเรานะ ในธรรมจักร ก็กล่าวไว้ว่า นันทิราคะให้ละนันทิ หรือละความเพลินจากความสุขความพอใจ ด้วยสัมมาทิฏฐิ สัมมา สังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ โดยอาศัยมรรคมีองค์8ทำให้อัญญาโกณฑัญญะเกิดปัญญาอุทปาธิ วิชาอุทปาธิ อาโลโกอุทปาธิ หมายความว่าอัญญาเกิดความรู้แล้วเกิดวิชาแล้วความแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วนั่นเอง นี่แหละระบบนี้ทั้งหมดอะ มรรคแปดอยู่เป็นก้อนเดียวกันอยู่ในสติที่เรากำลังเพ่งดูมรรคแปด องค์ธรรมแห่งมรรคแปดองค์สัมมาสมาธิเป็นองค์ธรรมที่สำคัญที่สุด สัมมาสมาธิแปลว่าสมาธิแปลว่าจิตที่ตั้งมั่นสม่ำเสมอเป็นกลางกลาง ไม่เอียงไปซ้ายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือไม่ไปห่วงกายอะนะแล้วก็ไม่ไปพอใจในสุขที่เกิด ไม่กังวลกวายใจในสิ่งที่ทุกข์ เฉยๆนั่นแหละวางใจกลางๆเรียกว่าสมาธิ ที่เราปฏิบัติอยู่นี้แหละคือโพธิปักขิยธรรม37อันเป็นธรรมที่พระเจ้าเลือกมาสอนนะ ครั้ง ที่พระองค์พาคณะสงฆ์ ธุดงค์ไปที่ป่าปดูลาย แคว้นมคธ พระองค์ก็ กำใบประดู่ลายขึ้นมา3 ใบ แล้วก็ถามภิกขุทั้งหลายว่าใบประดู่ในมือเราเนี่ย กับที่อยู่บนต้นอันไหนมันเยอะกว่ากัน ในมือของพระองค์สิน้อยกว่า บนต้นย่อมเยอะกว่าพระเจ้าค่ะ ถูกต้องแล้วภิกขุทั้งหลาย ใบประดู่ลาย3 ใบคือศีลสมาธิปัญญาคือโพธิปักขิยธรรม37นั่นแหละ อันเป็นธรรมที่ไม่มีใครค้นพบนอกจากพระพุทธเจ้า ส่วนวิชา18สาขาโน้นมนุษย์หาเองได้ พระองค์รู้หมดแต่ไม่สอนไม่มีประโยชน์ เนี่ยก้อนโพธิปักขิยธรรม37ที่เป็นธรรมที่พระเจ้าทรงค้นพบแต่เพียงศาสดาเดียวบนโลก เนี่ยที่เราปฏิบัติอยู่นี่แหละ พระองค์สั่งให้เราทำอันนี้แหละและสอนวิธีให้เราอันนี้แหละ นะให้ตั้งใจทำนะ อนาคตไม่มีอดีตเท่านั้นที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้เราต้องอยู่ปัจจุบันให้ได้ ปัจจุบันเกิดปุ๊บเวลาไหนตอนนั้นมันจะขึ้นเลยญาณน่ะ นั่นแหละมรรคแปดทำงานแหละนั่นน่ะ จะวึ้ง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 ขึ้นเลยแหละ ไม่ถอย ให้เราอยู่ขณะนี้เท่านั้นเอง หยุดเวลาให้ได้พวกเรา คุณหยุดเวลาได้คุณก็หยุดโลกทั้งใบได้ คุณก็หยุดความแก่ชราได้ โลกคู่ขนานพวกเรารู้ไหมว่าอย่างเช่น เมืองลับแลเนี่ยหรือทวีปอื่นที่เป็นแดนลับแลเนี่ย เวลาของเรากับของเขาต่างกันมาก ในแดนที่มีคุณธรรมสูงๆอายุจะยืนมากเวลาก็ยาวมาก ตอนนี้เราก็ไปอายุเท่านี้ ลูกเราเพิ่งคลอด เราไปสักวันสองวันเท่านั้นแหละวันเดียวไม่ต้องสองวันหรอกในความรู้สึกเรา ออกมาเนี่ย ลูกเรา50 ปีแล้ว ส่วนเรายังอายุ30เหมือนเดิม เพราะมิติ การเวลาตอนนั้นมันช้า ในโลกลับแลธรรมดานี่50 ปีเราเท่ากับ1 วัน 1 คืนของเขา แต่ในมิติจาตุม ก็100 ปีเราเท่ากับ1 วัน 1 คืนเขา ทีนี้มิติลับแลเนี่ยไม่ได้อยู่ไหนเลยในโลกคู่ขนานอีกอันหนึ่งเราสามารถสัมผัสได้ด้วยจิตเป็นปัจจุบันนั่นแหละ ตั้งเข้าไป ตั้งเข้าไปเลย โบก็เข้าเลยลูกโบเข้าศูนย์กลางเข้าเลยลูกนะโบนะ แทงเข้าศูนย์กลางของเราเลย ตึกเข้าไปเลย ฝ่าเท้าไปเรื่อยๆแนน ตึกไปลูกตึกไปตึกไปอย่าเอาจิตไปข้างนอก ให้เอาจิตเข้าข้างในทุกคนแทงลงไปที่ฝ่าเท้าสำหรับยืนอยู่ บางคนคล่อง เรื่องสุญญตทางเข้าสุญญตาแล้วเนี่ยมันเข้าตรงนั้นหรือก็เข้าตรงนั้นแหละกลางท้องนั่นแหละ ก็ไม่ต้องดัดแปลงอีกแล้ว ใครที่เข้าศูนย์กลางได้แล้วเข้าเลยไม่ต้องทำอย่างอื่น อานิสงส์ประโยชน์ของการยืน หนึ่ง ทำให้จิตเสพสมาธิได้รวดเร็ว สองแก้ระบบบาปลึกๆได้ สามตัดภพตัดชาติได้ รวดเร็วขึ้น ดังนั้นให้พยายามตึกฝ่าเท้าเวลาเราไม่เยอะนะพวกเรา นี่ก็จะหมดอยู่แล้ว เวลาทุกวันนี้มันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ เวลาเร็วเท่าไหร่เราก็อายุสั้นลงเท่านั้น เราจึงสังเกตเห็นได้ว่าเด็กสมัยนี้เนี่ย ฉลาดมาก ความจริงอายุมันสั้นลง การพัฒนาการร่างกายมันก็เร็วขึ้น เด็ก5 ขวบตั้งท้องก็มีแล้วเดี๋ยวนี้ องค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาทำสถิติขึ้นมา มันหมายความว่า รังไข่พร้อมจะเกิดลูกพัฒนาการมาเร็วมาก พวกเราอายุ20เนี่ยแก่แล้วตอนนี้ นี่คือเวลาที่มันหมุนรวดเร็ว ใครเป็นหนี้ก็ อยู่ไม่เป็นสุขเพราะว่าเวลาวันหนึ่งมันเร็ว ระบบการค้าก็เลยล่มสลาย หนี้เสียมันเยอะ ดังนั้นให้เราตึกไปฝ่าเท้านะ ตึกไป ช่วยตัวเองทุกคนหลวงพ่อก็แนะนำได้เท่านี้แหละ อย่าเอาใจไปข้างนอกตั้งไว้ที่ฝ่าเท้านะ เพราะเรายืนไงเราจึงต้องเห็นตามความเป็นจริง ความเป็นจริงเรายืนแล้วอาศัยฝ่าเท้า เป็นตัวทำงาน เราจึงต้องให้เกียรติฝ่าเท้า แต่บางคนยืนฝ่าเท้าแต่จิตมันเข้าไปในหลุมดำมันทำเป็นระบบเชื่อมกันได้ค่ะก็เชื่อมเลยไม่ต้องถอยหรอกอย่าดึงถอยออกมาเด็ดขาดมันเชื่อมได้แล้วก็ถูกต้องแล้ว